ครับ พอดีมันใกล้มื้อ
เขียนสเลขช่วยออก
หวยสิออกครับ ใกล้มื้อหวยสิออกแล้วก็ธรรมดาละครับ คนจนก็เลยแวะมาหาคนรวย เพราะหยังวะติเพราะว่าสิถามคนรวยว่าฝันดีบ่
<laughs> จ้า ฝันดีดี
<laughs> ฝันดีดี
ซื้อเอามาศูนย์หวดนี่
ฮึ
มาศูนย์
พี่น้องครับนี่คือแนวทางซื้อลอตเตอรี่นะครับ
เรียกว่าศูนย์หวดนี่
แนวทางซื้อลอตเตอรี่
จ้า
ใช้วิจารณญาณในการฟังในการชม
วิ่งเอาโลด
เจ๊วอ
เรียกว่าศูนย์หวด
เขาบอกว่างวดนี้มาศูนย์แน่นอน
ศูนย์มาแรง
แต่ไม่รู้ว่าจะศูนย์อะไร
ตัวไหน ใช่
อาจจะเป็น 01 02 03 04 05 06
ศูนย์มาศูนย์มากับแปด
07 08 09 00 ก็ได้
ศูนย์มาแปดศูนย์กับแปดมาแรง
0 กับ 8 มาแรงมิฉะนั้นก็ต้องเป็น
ตานั่นล่ะ
08 หรือว่า 80
เออน่าจะคือตัวใด
เป็นหยังคือสิว่าศูนย์มาแรงเครียดให้ผู้ใด
ชักเขาพอบอกเขาบอกข่อยว่าศูนย์มาแน่
ความฝันบ่คือคิดว่าคือ
โทรศัพท์เบามาก
โอ้บ่ถามทีไปทีมาดอก
โทรศัพท์เขาเบามาก
โอ้พี่น้องครับ พี่บาไดอ่ะ ขอเจ้าที่เจ้าทางเพิ่น
ขอคนนี้
พี่น้องครับ เดี๋ยวสิให้ เจว่าเพิ่นจุดธูปครับ แล้วสิไทยพี่น้องเบิ่งต่อครับว่า เพิ่นสิให้ตัวไหนงวดนี้ พี่น้องครับบางอาจารย์ผมว่าสิไปซื้อธูปมาให้เจว่าเพิ่นจุดนะครับ เป็นธูปที่ว่ามันมีตัวเลขนั่นล่ะ มันอยู่กับดวงไผดวงมันวาสนาไผวาสนามัน แต่กำลังสิไปซื้อเพิ่นก็เลยบอกว่าลูกชายเพิ่นจุดแล้วลูกชายที่อยู่เกาหลีจุดแล้ว เพิ่นจุดก็ได้ตัวที่ว่าเจ๊ว่าเบาละมั้งแม่นว่า
จ้า
0880เอากะจังใดกะ แล้วแต่สิเสือบ่เสือ
15 11เลยล่ะ
<laughs> เนี่ย
จุดใด154
ลูกชายเพิ่นอยู่เกาหลีลูกชายใหญ่เนาะเพิ่นจุดได้หนึ่งเท่าไหร่ก็
จุด 154
154พี่น้องครับ
มันเป็นเลขที่บ้านข่อยบัด
เออเป็นเลขที่บ้านเจ้าบ้านเลขที่เจ้าเท่าไหร่
154
154
ข่อยมาเสี่ยงมันคือบ่ได้ฝันได้อิหยังซะดอก
พี่น้องครับ บางคนอาจสิบ่รู้จักคำว่าเสียง
เสี่ยง
เสียงเลขนี่เฮ็ดจังไดบอกให้ฟังแหน่เอา
เอาเสี่ยงหัวมานอนอธิษฐานเอานะ
เขียนเลขใส่บ่
ท่าน จ้าเขียนเลขไว้สถิติตัวนี้ฮะได้เงินได้ทองเด้อได้ทองได้หยัง
เออคำมาสิว่าตัวนี้ที่
ก็บ่ได้อีหยัง
ไปที่หนึ่งว่าได้หยังแสดงว่าไปเสี่ยงแล้วว่าเขาถือว่าไปเสี่ยงแล้วไม่เข้า
บ่ฝัน ใช่
154เข้าอย่างอื่นนะจ๊ะ
เสี่ยงแล้วก็บ่ได้สีจ้อย เสี่ยงแล้วก็บ่ได้สี
เสี่ยงแล้วว่าได้หยังเกาะ
บ่ได้สี
โอ้ย แฮงกว่านั้นกันนะ
<laughs> บ่ค่ะ
บ่แฮงกว่านี้ว่ากันนะ
บ่ได้กินค่ะ เสี่ยงแล้วก็บ่ได้กิน บ่ได้กินก็ซื้ออยู่
มื้อนั้นคือเห็นจ่มอีหยังว่าเบื่อหน่ายอยากได้ผัวคือว่าซั่น
จ่มหยัง ว่าเอาดอกไง ฮ้อน
โอ้ย เอามาอันของแข้งของขากับของหยังเนาะ อยู่ผู้เดียวไปก็เอาละ เออ เดี๋ยวหยัง เขาบ่อยากให้เจ้าดอก เอา
ได้พอไหมล่ะ
เอานั่นน่ะ เอาเอียงเกาะ เอาผัวน่ะ แม่นบ่ นี่ถามหลานสาวนี่
ฮัลโหล
อีหล่าไปใส่ลูกมื้อนี่
ฮัลโหล
ไปอาหาร ไปซื้อของมากิน
เออ ซื้อของมากิน
แล้วก็ว่า
ซื้อมาเผื่อปู่นำไปเด้อ
บ่ได้ยิน
ครับพี่น้องครับ คลิปนี้ก็เสียไว้ส่ำนี้แหละครับ